ขอโอกาสคณะสงฆ์ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะครับ นึกว่าสิบ่ได้ฉัน แต่ว่าก็ได้ฉัน มันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ ความรู้สึกที่ว่า โอ้ มื้อนี้คือสิหมดหวังแล้วนะครับ มื้อนี้คือสิหมดหวังแล้ว แต่ว่ามันได้ ก็ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ธรรมดานะครับ ถ้าเฮาบ่มาสิ เฮาบ่ฮู้ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หมู่คณะพระสงฆ์เฮานี่ยังเหนียวแน่น ยังฮักแพงกันอยู่นะ บ่ได้แบ่งสาย บ่ได้แบ่งนิกาย ให้แต่ว่าเป็นพระ นี่ก็บ่เสมอไปนะครับ ก็บ่เสมอไป อย่างเช่นมื้อนี้เฮาก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์เจ้าสำนักเจ้าอาวาส ที่จริงแล้วนะ ถ้าเฮาบ่บาดเจ็บ เฮาก็สามารถเดินต่อได้นะครับ แต่ว่าเฮาก็ธรรมดานะครับ นะ เฮาไปตามสถานการณ์นะ บ่มีหยังสิมากำหนดกฎเกณฑ์ได้ตายโตนะ เป้าหมายเฮาตั้งไว้เพื่อสิเดินไปนะ แต่ว่าระหว่างทางนะครับ นะ เป้าหมายสำคัญก็จริงนะ แต่ว่าระหว่างทางที่เดินไปนะ มันก็สำคัญบ่น้อยกว่าเป้าหมายเด้อครับ นะ บางคนสิพุ่งไปที่เป้าหมายอย่างเดียว แต่ว่าระหว่างทางที่เดินไปสู่เป้าหมายนั้นบ่สนใจ บ่สนใจว่าหมู่สิเป็นจั่งใด บ่สนใจบุคคลรอบข้างว่าสิเจ็บบ่ สิป่วยบ่ สิไปไหวบ่ ได้บ่ เอาแต่ใจเจ้าของเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นเฮามาจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ อนุโมทนากับหลวงปู่ มื้อนี้หลวงปู่ได้เป่าปากมื้อนี้นะ หลวงปู่ได้เป่าปาก แต่ว่าก็บ่ยอมแพ้เนาะหลวงปู่เนาะ ผมก็เดี้ยงคือกันครับ ถ้าผมบ่เดี้ยงผมพาย่างต่อเลยครับ บ่แม่นว่าผมสงสารพวกท่านเด้ ผมสงสารโตผมเองคือกันนะครับ นะ ผมก็หนักคือกันนะครับ บ่แม่นว่าสิย่างสู่ปี ย่างตลอดแล้วสิบ่เจ็บบ่ปวดบ่เมื่อยบ่แม่นเด้ครับ เจ็บปวดคือเก่า เหยียบหนามก็เจ็บคือเก่า เหยียบหินก็เจ็บคือเก่า แต่ว่าใจนี่ครับ ใจนี่สำคัญที่สุดนะ ถ้าใจเฮาสู้ ใจเฮาฮึกเหิม แล้วใจมีพลัง การสิรับพลังนี่เอามาจากไส ก็เอามาจากหมู่คณะนี่นะครับ เอามาจากบุคคลรอบข้าง เห็นปู่ดอนที่ผ่านมามื้อหนึ่งสองมื้อนี้ เพิ่นเทคแคร์ลูกวัดเพิ่น หลวงพี่นัท หลวงพี่นนท์ ก็เป็นภาพบรรยากาศอีกแบบครับ ซึ่งหาเบิ่งได้ยากนะครับ จั่งซี้ เพราะฉะนั้นก็ให้สู้เอาเด้อ มอมเด้อ นะ หลวงพี่คือกันที่เจ็บขานั่นก็ให้สู้เอา นะ พวกท่านอย่าคิดว่า โอ้ย บ่มีรถมานำ ให้มีรถมานำก็ดีอย่างหนึ่งนี่ครับ ก็เสียอย่างหนึ่งนี่ครับ อย่างเช่นมื้อนี้ เฮาบ่มีรถ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ฉันบ่ได้ฉัน <coughs> เฮาก็ย่างไปแล้วครับ ย่างไปเรื่อยๆ เผื่อมีคนใจบุญ เผื่อมีเทวดามาโปรด เมื่อเฮาได้อาหาร เฮาก็หาหม่อง หาหม่องเพื่อที่สิได้ทำภัตกิจ ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็พักผ่อนนิดนึง ล้างภาชนะ ล้างบาตร ล้างหยังเรียบร้อยก็ย่างต่อ นี่คือข้อได้เปรียบของบ่มีขบวนนี่ครับ บ่มีรถตาม บ่มีโยมมานำ มันได้เปรียบหม่องนี้ คือว่าเฮาถนัดหม่องใด อยากฉันหม่องใดก็แวะเลยนะครับ สบายใจครับ แต่ว่าถ้าเฮามีขบวนมานำนี่ทีนี้ ถ้ามีขบวนมานำ เพิ่นก็ไปจอดถ่าอยู่พุ้นแล้ว เฮาก็ต้องย่างไปนำเด้นี่ ย่างไปหาเพิ่นนี่ครับทีนี้ โอ้ย 2 โมง 3 โมงก็ต้องย่างเลยครับ เมื่อยก็ต้องย่าง ก็ฉันบ่ได้ฉัน เพราะว่าภัตตาหารกับข้าวมันอยู่พุ้น ไปอีก 10 กิโล ก็ย่างไปแล้วครับ แต่ว่ามันก็ไค ย่างไปฮอดก็ได้ฉัน มันก็ดีแบบหนึ่ง เสียแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เฮาสิเอา เฮาสิเอาจั่งใด เฮาสิเอาประโยชน์แนวใด ดีทั้งสองนะ ดีทั้งสอง เพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปนะครับ มื้ออื่นจักสิได้ฉันหรือบ่ บ่ทันฮู้อยู่ เฮาฉันบ่ฉัน เฮาก็ย่างคือเก่านะ ไปคือเก่านะ ไปเรื่อยๆ นะ คิดว่าคือสิบ่อดดอก เพราะผู้ เพิ่นเห็นประโยชน์ ผู้เพิ่นมีบุญ เพิ่นเห็นเฮามันก็สิยกมือสาธุ หาข้าวหาน้ำหาภัตตาหารหานมหาน้ำมาใส่บาตรให้ นะ เฮาก็อย่าหลงระเริงว่าก็ของคนมีบุญ <laughs> แม่นบ่หลวงปู่ เดี๋ยวโอ้ย มื้อนี้ผู้ข้ามีบุญเต็มมะยะ ไปมื้ออื่นในที่นี้ มื้ออื่นบ่มีบุญ ผู้ข้าบุญหมด บุญหมด บาตรก็โล่ง เพราะฉะนั้นก็ถ้าบ่มาก็บ่ฮู้ดอกครับ นะ ถึงมาแล้วบางคนก็บ่ทันฮู้ดอก ก็ต้องมาซุมื้อซุปี เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันและกันเด้อ เวลาเว้าเวลาจาก็ให้คิดซะว่าเฮามานำหมู่คณะเดียวกัน ก็เบิ่งจังหวะนำแน่ล่ะครับ เวลาสิเหยาะสวงกัน เวลาสิป้อนคำใส่หากันก็เบิ่งจังหวะ เบิ่งเวลาแน่ เวลาปีนเขาขึ้นมาเซาพะงาบพะงาบ อันนั้นช่วงนั้นก็นับ 1 ถึง 10 ก่อน จั่งค่อยสะกด จั่งค่อยสะกิดกันเด้อ เดี๋ยวมันสิไปบ่รอด ให้เฮาได้ค่อยๆ ศึกษาไป ปีนี้เป็นปีพิเศษ มีแต่เจ้าอาวาสมานำ อาจารย์คำ เจ้าอาวาสปทุมมุจลิน ปู่ดอน เจ้าอาวาสสว่างภูคำ ปู่แม็กเนาะ หลวงพี่แม็ก อนาคตข้างหน้า เจ้าอาวาสวัดป่าคำตากล้า ถ้าบ่สึกนี่เป็นแน่นอนครับ เพราะว่าหลวงปู่อยู่บ่ดนดอก อยู่บ่ถึง 100 ปีดอก หลวงปู่ลาวก็มรณภาพแล้ว อันหลวงปู่เฒ่าผู้มานำก็บ่ดนดอก ก็สิได้หลวงพี่แม็ก นะ ผมฟันธงนะครับ ถ้าบ่สึกครับ ได้เป็นแน่นอนครับ แต่ว่าสิได้เป็นยามใดบ่ฮู้ ได้เป็นยามเฒ่าหรือได้เป็นยามหนุ่ม แต่ว่าได้เป็นแน่นอนครับ ถ้าบ่สึก แม่นบ่พี่เอก พี่เอกคือสิบ่ไปแย่งตำแหน่งลาวดอก เพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาสาธุเด้อ มื้ออื่นเช้าเวลาเก่านั่นละ เอ้า เลิกประชุมเท่านี้ตั๊วเนาะ ไปครับ นิมนต์กราบพระแล้วก็พักผ่อน